อยู่ที่ใจเรารักหรือเปล่าเราต้องพิถีพิถันกับมันมากไหม
อืม
การทำอาหารไม่ใช่คุณไม่จะทำก็ทำไม่ใช่นะ
อืม
ปากต่อปากจำไว้เลยว่าคุณทำอร่อยลูกค้ามาชิมอะไรมันก็จะไปเรื่อยๆไป
อืม เทคนิค สวัสดีค่ะก้อย Foodie Girl นะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่แยกบางรักค่ะ แล้วก็วันนี้เราตั้งใจจะไปกินร้านดังอีกร้านหนึ่งในตำนานเนาะแต่ว่าบอกตรงเลยว่าร้านดังร้านนี้ที่เป็นตำนานเนี่ยเขาปิดไปแล้ว อันในตำนานที่เราพูดถึงเนี่ยคือตึกแถว2คูหาห้องนี้แหละเขาปิดไปแล้วเราไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลโควิดหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเขายังทิ้งเชื้อไว้อยู่นะอยู่ข้างๆตรงนี้นี่เองอะค่ะแต่มันไม่ได้เป็นร้านใหญ่ๆแล้วเนาะเป็นแบบ ร้านเล็กๆอะข้างทางรสชาติความอร่อยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเราไม่รู้ต้องไปลองกันนะคะไปด้วยกันปะ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเจ้าของร้านเขากันรอแป๊บหนึ่งเขามีคิวคนซื้ออยู่ <laughs> เปิดมาแต่เช้าก็ต้องต่อคิวกันอีกแหละ ค่ะช่วงนี้เป็นไงขายดีไหมคะ
ก็โอเคครับ
จะอยู่ตรงนั้นมาก่อนกี่ปีคะ
ใช่ครับผมอยู่ตรงนั้นมา43
43 ปีเราปิดไปตอนกี่
ปิดได้ปีนึงแล้ว
แล้วตอนที่พี่อามินอยู่ร้านเก่าอ่ะมีหน้าที่เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นผู้จัดการแบบทุกอย่างเลย everything
ครบเสร็จ
ค่ะ
ทำหมดทุกอย่าง
แล้วตอนเราจะมาอยู่ตรงนี้เรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้ามาถึงตอนนี้ผมมั่นใจแค่
ค่ะ
20% เองเพราะเราไม่เคยไง
เดี๋ยวนะปัจจุบันนี้ล่ะ
ปัจจุบันนี้เกือบ100
เกือบร้อย <laughs> มันเริ่มต้นยากไหมถ้าสมมุติว่าไม่มีใครมาช่วยเราอย่างเงี้ย
ยากครับ
เราต้องมีเงินทุนใช่ไหม
ใช่
คิดว่าประมาณร้านเล็กๆอย่างเงี้ยต้องมีสักเท่าไหร่
เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยตรงนี้ถ้ามาเขาทำลงทุนเราทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขั้นต่ำตั้งหลัก3แล้ว
หลักสาม
ใช่
นี่คือเท่าไหร่
300,000
โอ้โหจริงกับพี่ ผ่านไปกี่เดือนแล้วคะ
ปีนกันเลยเนี่ยตุลาเนี่ย
ปีหนึ่ง ได้ทุนคืนยัง
ก็โอเคอยู่
สมมุติว่าเราต้องมาเจอวิกฤตอีกรอบนึงอะหลังจากเนี้ยเราจะทำยังไงดีอะ
สงสัยถ้าเจอวิกฤตรอบนี้ถ้าเจอมาอีกครั้งนี้นะสงสัยผมว่าโอ้ป้ากลับบ้านแล้ว ขมกนี่สูตรบ้านนอกก็จะมีอย่างหนึ่ง
เป็นยังไงต่างกันยังไง
มันต่างกันคือแบบว่าพวกเครื่องขมกเขาจะไม่แบบนี้
ค่ะ
ส่วนมากที่บ้านนอกก็จะมีเป็นหมกไก่หมกเนื้อมัสมั่นแล้วก็ซุปเนื้อซุปไก่
ซุปเนื้อก็เหมือนกันนี่คะ
ไม่เหมือนรสชาติจะไม่เหมือนกัน
ตะกี้ยืนดูเมนู เหรอ
มันจะไปคนละอย่างมันอาหารบ้านนอกกับในกรุงเทพต่างกันนะ
ค่ะ คืออันไหนรสจัดกว่ากัน
บ้านนอกรสจัดกว่า
อ๋อแสดงว่าคนกรุงเทพกินรสไม่จัด
ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาชอบไม่ชอบ
รู้ครับ มีสัดส่วนของมันอยู่เลย
ไม่เขาชอบหรือไม่ชอบเราวัดจากตรงไหน
การทาน
กิน
ข้าวหมกเนี่ยหนึ่งจานเราตักไปให้เขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่หนึ่งจานอันนี้
ค่ะ
ถ้าอร่อยนี่คือเที่ยง ด้วย
แล้วทำยังไงให้มันไม่เหม็นเพราะว่าแบบ
มันมีเคล็ดลับ
ค่ะต้องมีเคล็ดลับ
ที่เคล็ดลับ
แล้วก็ใส่เครื่องเทศน้อยอย่างนี้
ไม่มีน้อยไม่สัดส่วนมันมีเลย
มันดูขัดแย้งกันนะ อ๋อ
แพะเท่านี้ชิ้น
แสดงว่าทำอาหารมันต้องมีอัตราส่วน
ใช่ครับนั่นแหละ
ใช่ไหม มันต้องเป๊ะเหมือนมาสเตอร์เชฟเลยเนาะเออ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต้องอย่างนั้นไปเลย
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นเมนูข้างหน้าไอ้ข้าวบุหรี่นี่มันคืออะไร
จะเป็นข้าวของข้าวเปล่าๆตัวนี้ เขาเรียกยอดข้าว
ยอดข้าวอันนี้คือใช้ข้าวหอมมะลิเหรอคะ
ข้าวหอมมะลิกับข้าวธรรมดาของเราจะไม่เหมือนคนอื่นเขาไก่อยู่ล่างข้าวอยู่บนแต่เวลาเดินท่านกุบุรีมันจะเป็นยอดข้าวของมันตักออกไปเลย
ค่ะ เออ อืม ค่ะ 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 แล้วเมนูที่คนชอบสั่งเยอะที่สุดเนี่ยคือ
หมกแพะ
ข้าวหมกแพะ เดี๋ยวนะพี่สงสัยมากเลยว่าไอ้สามอย่างเนี้ยมันต่างกันยังไงอย่างกุลุมามัสมั่นแล้วก็อะไรอีกอย่างอันนึงนะกะหรี่
รู้มา กะหรี่ ต่างกัน
ต่างกันตรงไหน
ต่างต้องยัง แกงกุลุมาก็เหมือนแกงเหลืองทางใต้คือมันจะออกรสจืด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สีเหลืองถ้าแกงมัสมั่นคือมันจะออกรสหวาน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าแกงกะหรี่เนี่ยมันจะออกไม่เปรี้ยวไม่เผ็ด
เออ
มันพอดีพอดี
เออ
รสชาติมันจะไปคนละอย่าง
ค่ะคนไทยอ่ะส่วนใหญ่ชอบอะไรกะหรี่
คนไทยส่วนมากกะหรี่
มีโรตีไหมพี่
มี
มัตตบะ
มัตตบะก็มี
มัตตบะต้องทำมาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
อ๋อ
มีทุกอย่าง
อยากกินทุกอย่างเลย
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวจะจัดให้จะถ่ายอะไรจัดให้เลย
เอายังไงดี ค่ะ
ถามนิดนึงดิเวลาเราทำกิจการอย่างเงี้ยเรามีวิธีคิดยังไงให้มันประสบความสำเร็จอะให้มันขายดีอ่ะ
อยู่ที่ใจเรารักหรือเปล่า เราต้องพิถีพิถันกับมันมากไหมคุณทำคุณต้อง รักอยู่กับมันชอบมันเนี่ยไม่ใช่คุณไม่จะทำคุณก็ทำไปนะมันไม่ใช่นะ
อืม อืม
ปากต่อปากคุณทำอร่อยลูกค้ามาชิมมันก็จะไปเรื่อยๆไป
อื้อฮือเทคนิค
การทำอาหารเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเราพิถีพิถันกับมันให้มาก
อืม ค่ะ
ความอร่อยมันก็จะตาม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณใช้อารมณ์การทำอาหารจบหมด
ค่ะ เมื่อกี้เห็นป้ายอะมันมีข้าวหมกแพะกับข้าวหมกแพะพิเศษอะมันทำไมอะ
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นข้าวหมกแพะพิเศษตัวนี้ครับ
เออเดี๋ยวนี้ยังมีไหม
ตัวนี้ข้าวหมกแพะพิเศษหมดเลย
หมดแปลว่าอะไรอะ
เราใช้ข้าวหมกไม่ข้าวหมกแพะธรรมดาเราจะไม่ทำให้
แล้วมันพิเศษยังไงอะมันใส่อะไรเหรอ
ข้าวหมกแพะพิเศษหุงกับเนย
เออ
ใส่เม็ดเอมอน
อา
ใส่ลูกเกด
อัลมอนด์ลูกเกดกับเนย
ใช่แล้วมันจะมีโยเกิร์ตให้
อ๋อ ค่ะมีทุกวันใช่ไหมอ๋อมีข้าวหมกแพะพิเศษทุกวันแล้วนะ
ทุกวัน เดี๋ยวมาทานให้เดี๋ยวจะจัดให้เลยครับนี่แหละเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่อามีนน่ะเขาลองจัดให้เรากินกันดีกว่า มาแล้วค่ะ เราก็สั่งไม่กี่อย่างหรอกเนอะแค่3-4จานจานเนี้ย180เป็นข้าวหมกแพะ ซึ่งได้แพะแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะช้อนให้ดู เขาก็จะมีแกงกะหรี่ไก่ แกงกะหรี่ไก่เนาะเราก็จะมีซุปเนื้อโอ้โหอันนี้น่ากินมากดูดิ แม่มินเขาบอกว่า เอาโรตีมากินกับแกงกะหรี่ไก่ก็ได้นะจะมีปัดเจดีค่ะมันจะเป็นแกงเปรี้ยวไอ้ตรงนี้ก็คือมะเขือยาวอันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆมันจะมาเป็นเครื่องเคียงกับข้าวหมกแพะแล้วก็จะมีอาจาดไอ้นี้โยเกิร์ตค่ะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นจัดจ้านน่าอร่อยข้าวบุหรี่เขาอะใช่ไหม มันจะมีสองสีนะเขาบอกว่าไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้าวหมกแพะเลยนะคะ สีสวยอะเราชอบ อันนี้คือยังไม่หมดนะคะอันนี้หนึ่งก้อนนะแล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งก้อน เราว่าสำหรับราคา180อะไม่แรงเลยนะเพราะว่าได้เยอะมากอะ พี่เขาบอกว่าให้จานเดียวอะอยากกินอยากให้คนกินให้จบเลยอันนี้อีกก้อนหนึ่ง แล้วเขาจะโรยหน้ามาด้วยหอมเจียวด้วยนะ อันนี้คือหอมเจียวหูกลิ่นหอมอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นหอมเครื่องเทศแต่ก็คือแบบตามคอนเซปต์ของร้านเขาเนอะเขาบอกว่าเครื่องเทศเขาอ่ะมันจะไม่ฉุนมากเนอะเด็กๆวัยรุ่นน่ะกินได้แล้วก็คนในเมืองอ่ะกินได้เราขอดมกลิ่นนิดนึงนะ โอ้ยหอม มันจะมีความหอมเครื่องเทศหอมกลิ่นไม่ไหม้เกรียมๆนิดนึงเนาะ นี่นะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยแล้วที่เราชอบคือเขาไม่ได้ให้มาแค่เป็นแตงกวาเนอะมันจะมาเป็นแบบอาจาดอะ เนี่ยเดี๋ยวเราลองชิมดูนะแตงกวาเหมือนอาจาดทั่วๆไปราดน้ำจิ้มเยอะๆ แกงกะหรี่ไก่นี่ก็ชิ้นกำลังดีเนาะเขาก็จะมีมันฝรั่งมาให้มีถั่วนิดหน่อยสีสวยสีสดใส รสชาติดีจังเลยอ่ะคือไม่เลี่ยนนะเห็นมันๆอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบบอกไม่ถูกอ่ะอมเปรี้ยวนิดๆจากอะไรอะมะขามเปียกป่ะใครรู้บ้างคะแกงกะหรี่ไก่เนี่ยคือเขาใส่อะไรบ้างอันนี้จะเป็นโรตีเดี๋ยวเราจะกินกับแกงกะหรี่เนาะ ดูสิฉ่ำๆเลยค่ะ <laughs> มีความสุข คือทั้งหอมทั้งรสชาติแบบไก่ก็เหนียวนุ่มแบบกำลังดีอ่ะไม่ได้เปื่อยยุ่ยอ่ะอันนี้มันฝรั่งค่ะ ติดใจมากเลยค่ะติดใจมากๆติดใจจริงๆ ที่มันเป็นเครื่องเคียงมากับข้าวหมกแพะก็คือปลาเจดีค่ะ มันเป็นแกงเปรี้ยวอันนี้คือมะเขือยาวนะ รสดีออกเปรี้ยวออกเผ็ด ออกเค็มออกมันคือแบบ หอมกลิ่นเครื่องเทศ คืออร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ซุปเนื้อ ซุปเนื้อนะจ๊ะ ขอดมก่อน กลิ่นคล้ายๆต้มยำ เปื่อยมาก สิ่งที่พี่อามินเขาพูดอะคือแบบการทำอาหารนะมันต้องตั้งใจมันต้องมีความรักในสิ่งที่ทำเนาะแล้วอัตราส่วนมาตราส่วนต่างๆมันต้องเป๊ะต้องคอยตรวจคอยเช็คเพื่อให้มันได้คุณภาพมาตรฐานมันก็เลยออกมาอร่อยเราว่าเราขอจบที่ตรงนี้เลยนะร้านเนี้ยคือแบบเยี่ยมมากอะ แล้วค่ะทุกคนถ้าใครอยากจะแวะมาชิมร้านนี้นะเราบอกได้เลยว่ามาเถอะค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงสามแยกบางรักนะคะตรงถนนปากซอยเจริญกรุง 42 หน้าร้านสุวรรณเครื่องเทศนะคะเป็นร้านเล็กๆเนาะมีที่นั่งสบายสะอาดสะอาดดูจบแล้วนะคะขอคนละ1ไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยและถ้าใครยังไม่ติดตามกดติดตามได้เลยนะคะเราจะพาไปชิมร้านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยบ๊ายบายค่ะ